ว้าวมาดเป็นซีนมึงโจ มึงโจ มึงวิ่ง เป็ดเป็นมึงมาด มึงโจ
Sorry ass D J.
สวัสดีครับ เอฟ ซี บังเอียดวันนี้บังเอียดพาทุกคนเข้ามา ในหมายลับเป็นหมายที่บังเอียดเจอปลาหายาก และเป็นสายพันธุ์ที่ทำไมต้องเหยียดมองนู้นมองนี้เพราะฝนมันจะตก แต่เราก่อนที่จะตก บังเอียดให้ดูก่อนนี่พี่นี่เราได้มาแล้วหนึ่งตัว แต่ยังไม่ให้อะไรก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ตัว ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยบังเอียดจะพาทุกคนไปเล่าทางบนมา เราต้องเดินได้ไหม เดินได้ไหมแต่กล้อง ผมจะพาทุกคนมาที่หายาก มาเลยตากล้อง ตากล้องมาได้ไหม ตากล้องมาได้ไหม เราจะพาตากล้องมาที่หายากตากล้องมาได้ใช่ไหม มาทุกคน เป็นแหล่งที่ตากล้องก็เดินยาก เพราะบางอย่างก็เดินยาก นี่นะทุกคนเลย เนี่ยเราจะมีทางเดินที่เราเข้าไม่ได้ เราจะเข้ามันไปทำไม ไปทางอื่นดีกว่า เออตากล้องก็ไม่สั่งเลยนะว่า ทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ไปทางนี้ก็ได้ตากล้อง นี่ได้ดิ
ทางดีๆก็ไม่ยอมไปนะว่าอย่างนั้น
เออตากล้อง ตากล้องถ่ายได้ไหมตากล้อง นี่อะไรก่อนตรงนี้ตัวสวยอุ้ยตากล้องเราเจอแล้ว
แล้วบางอย่างได้มาทางนี้อ่ะ
เออตากล้องมาหยับเองตรงนี้นะ
เอาเอาเอาที่บายใจ
เนี่ยตากล้องมานั่งนี้นั่งกับตรงนี้
หรือเอาได้บางอย่างเอา
เดี๋ยวมันจะตักตัวตัวนี้
ที่บายใจ
อ๋อ โอ้โห โอ้โห ทุกคน แล้วก็มานั่งดิ มึงมาก โอ้โห พบเลย อืม
ลงมาให้ป๊อปตี
โอ้โห
ลงในว้าวตี
มันหยบเพลงมาดฝนตกปะนี้
อืมเจอตัวว้าวตี
นี่ นี่ตั้งหมัดมันยกตรงนี้เหมือนว่าเนาะออกมาทางแผวนี่เลย
ไปนี่เดี๋ยวตามนี่เวียนไปแล้ว กำลังเก็บรายละเอียดอยู่
นี่เรายังไม่ไปที่ยองดูเรามาเลยละเราก่อน เดี๋ยวแลบังเงียดตักตักให้ดูเลย บังเงียดไม่ต้องใช้ระบบยอกมือก็ตักได้ บังเงียดแนะนำวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งที่เราจะใช้วิธีนี้ทุกคน น้ำลายหมดคอเนี่ยเงี้ย ถุยน้ำลายหมดคอนี่โอ้ โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้า
สีบ้วน
มันอยู่ตรงนั้นมาได้ยังไง
มันอยู่งั้นเหรอ
มันลอยอยู่ข้างนอกหมัด
อะไรขี้
ขี้อ่ะไม่ใช่ผมจ้ะ ตัวเกลูเด้งเพ่งลูมาเรื่องเดียว
เออ
นี่เลย
เดี๋ยวหมัดหลอกโล่เลยสิเอา
มันอุ้ยวิ่งเร็วมากเลยบังวิทย์ นู่นมันออกไปนู่นแล้ว โล
มันตามเหนียวบางหมัดไหม
ไม่รู้เดี๋ยวอะไรก่อน อะไรที่มาไหม นี่ทุกคน เราใช้วิธีการยอกแต่ว่าเรายอกไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ยอกหุย แต่วิธีนี้ เราจะไม่ใช้เพราะเราจะจะไปใช้ที่อื่นเพราะตรงนี้เราจะให้มันหมัดยอกไปทุกคนเราแค่มาเลยลัดเราเฉยๆตากล้องไปได้
นี่ไปไว้ดี
ตากล้องตากล้องเห็นไหม
ได้เลย
เห็นทักตัวไหม
ไม่เห็น
เต็มเลยนะตากล้องนะข้างล่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวมันจะพาทุกคนไปดูบ่อบน ซึ่งทุกคนอาจจะไม่เห็น แล้วก็อาจจะเห็นก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดปุบปิบปุบปิบมาหาตัวสองตัวเลยตากล้อง มันอยู่สองตัวเลยตากล้อง ตากล้องเห็นไหม
ในรูนั้นใช่ไหม
ใช่ลุงหมัด
ไปทางไหนอ่ะ
อ่ามาทางบนนี้หมัดมาทางบน
เชื่อกันตัวเดียวอยู่
โอ้ยโอ้ยมึงเห็นแล้วยัง มึงเห็นแล้วตัวใหญ่ตัวแก่ เดี๋ยวหวังมึงหมัดมาโยกเราตักให้ก่อน ดูนะ
อยู่งั้นเลย
ครับ
ตรงนี้ไม่มีเหรอ
โอ้ย เอฟ ซี
เรียนปรับกันเลย
ปรับกับผีเลยพอล้วงลุงมันก็วิ่งเลย
เจอตัวใหญ่มันขี่ออกมา
มาทุกคนเราให้หมัดมานั่งยอกตรงนี้เพราะตรงนี้มันแจ้งมึงหมัด ตรงนี้มันแจ้งแงกนอกได้แต่ว่าบางอย่างไม่รู้มันมาไหมเนาะมันยอกนะ เพราะเม็ดฝนมันปกปิด เราจะให้มังหมัดเข้าไปพลิกออกไป ได้มาแล้วแล้วกลัวไหม เนี่ยกดไว้มังหมัดเลยตรงนี้
ปวด
พลิกตั้งไว้
ปวดอะ
ไป
แล้วถุงถุงเอาไม้บางหมัดเท่านั้นนี่ที่ใส่
เบอร์เบอร์ตรงอยู่ที่บ้าน ฉันไม่อยู่บนนั้นนั่น
พอเวลาชวนหมัดมาอยู่บนนั้น
ไปทุกคน ไปเราวางให้หมัดไอ้การแล้วนี่แล้วนี่หมัดไอ้ใครหลังนี่ เชือกพาดหมดเลย มาแล้วกดหน้าตัวนั้นใช้ได้ไหม อุ้ย ขอทุกคนเราได้ของดีหมัด เนี่ย
รู้ยัง
เดี๋ยวให้หมัดพาเราไปทำตั้งไว้นี่ก่อน ไป อะไรนูยางมึง เขาเรียกปางนู มา เราล่อหมัดให้เข้าในรูแล้วเราไปออกข้างนอกไหม เราต้องมาได้ไหม ทางนี้ มันหมัดเดินถือพ้นปลาหมัดโอ้ นั่นน่ะเจอแล้ว โอ้บังมาหัด มันพลิก มันจานในถุงแล้ว บังจาเอาถุงมา เจอแล้ว มาอยู่นิ่งๆไหมเอ้ยบังพิก
อืมอืมอืม
อยู่นิ่งไหม บังมาทำพื้อเห็นยกไม่ได้
อยู่นิ่งๆไว้ใช่ไหม นิ่งๆใช่ไหม
อยู่นิ่งไว้
เลี้ยงมาที่ชอบ
อะไรนะ ไม่ชอบพื้อเราเพื่อนนั่น ไม่ใช่ก็ถวยนี่เอาก่อน
มึงอย่าทำอะไร
เดี๋ยวเลยพี่ใจเย็น เอาที่ไรมาบังจา บังจาเอาที่ไรมา
ได้ไหม
ได้เลยถ้าอะไรอยู่อะ ระดับบังเอียดบังพริกมาดู
ลงบางหมัดนอก
ไม่เราหลอกให้มันเข้าไปข้างบนเราอยู่ข้างล่างได้ มันเป็นวิชาหลอกหลอน
บางบางบางหมัดนอก
นี่ทุกคนตัวเกไหม เกแม่พันเลยนี่เงียบพาน
เอาแม่พันหรือพ่อพันยังตัว
พ่อพันด้วย นี่แหละนี่ทุกคนสีอะไรทีนี้
เอา
มังกรทองแดง
ถุงมังเกียรติก็น่าชื่อสาชิบหมาย เอา
อ๋อเนาะ มังกรแดงเอฟซี เรื่องหลอกไว้ใจบังเอียดต้องเงียดเป็นหลอกเด็ก
ตัวผู้ตัวเมีย
สองตัวเลย
คู่กันเมียกัน
โอ้ ได้มาแล้วทุกคนเอาให้ทุกคนเลยดิ เก็บไว้ดิ
ละหมาดให้ดู
แล้วไม่เห็นลาว
ขาเลนจริงไงบางอย่างเยอะๆบ้านเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเงียบเปลี่ยนถุงใหม่อันนั้นคือ
ไม่ใช่ตัวนี้ยังหมัดไม่ใช่ตัวนี้อีกตัว ตัวนี้ไม่ใช่ใหญ่เอียดวาน
โอ้จริงเหรอ เอาผิดตัวได้กันนั้น อ่าบางทีผิดเหลี่ยมแล้วนั่นเนี่ย อ๋อเจอแล้วมา
เชื่อเรา
เจอลาวไปเลย
ลวด
ไม่รู้หมดเลยมีเป็นทุกอย่าง รอ
ว่าแล้วว่าลวด
ทำไมมันไม่แหลงภาษาอังกฤษวะ
เงียดก็บอกมาแล้วสต็อป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวแก ละเอียด เป็นทุกอย่าง
เรียบร้อยลวด
ไม่รู้ว่าต้องเงียบโลมากสูง
ว่าแล้วลวด เข้าไปนานจังระวังบอก
โอ
ระวังบงห้ลาลักไปกิน
โอ้
ได้มาแล้วได้มาแล้วทุกคน
พริก
กี่เซน
สิบแปด สวยนาดพริก โอ้โห บอกแล้วถ้าประมาทไม่ทำการ เงียบทำการทีอะ
มันอยู่อยู่ในซอกไม้ไม่รู้ตัวอะไรเดียว
ไม่รู้ชอบหน่อยไม่รู้ เอาตัวนี้ก่อนใส่ถุงในลาวของจ่า
เอา ผมก็น่าเห็นดู
เจ็บตาไหม
อืม
ฮัลโหลเอฟพี
ใส่น้ำกันเลยดิ
ทุกคน เฮ้ย อุ้ยเลยเสีย
โอ้ยสี
ว้าวปรับปรับทุกคนดู ฮัน
โรงแรมไม่เห็น
เห็นแล้วได้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนถุงให้เราไม่เป็นไร
โรงแรมไม่เห็นทุกคนแต่ว่าลงลงกว่าตัวเดิม
ตากล้องเดินมาทางนี้ได้ไหม ตากล้องเดินได้ไหมทางนี้ยับ
ไม่ได้ปาถุงกันมา
ไหนเดี๋ยวพรวมมาตรงนี้
หางเหลืองเลย
เห็นมั้งว่าอยู่ในนี้ของมัด
ถ้าพัดนี่ทิ้งโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
ได้เฮ้ยอย่าไปอย่า
เดี๋ยวเลยเยี่ยมก่อนเดี๋ยวก็เอาไป
อัลโหลเอฟซี ตากล้องทำยังไงบ้าง
ข้างบนหน่อย
ใช่สิ ตากล้องเดินดีๆนะ มาเดี๋ยวมึงหาที่ใส่ให้กันนะ ตากล้องเดินได้ไหม
รีบดง รีบดง ลื่นจริงแต่ว่าหินนี่
ลื่นแล้วนะ
โอ้โหมึงจ้า บาดาฮิว โอ้ต้องเห็นได้ตรงนี้สิ
เรียบร้อย
บาดาเฮือเลย
อือเอ้าเรียบร้อย
อืม เรียบแล้ว
แล้วห้องบางเอียด
จบแล้วมั้งเนี่ย
ปักเลนอยู่แล้ว แล้วห้องบางเอียดปักเลนอยู่แล้ว
มึงจะเอากล้องก่อนนะ
ได้เร็ว
โอ้โห
บางเอียดก็น้ำเคียงคอแล้ว
เพียงพอพอนะ มันวิ่งจังหวะมันจะ
น้ำเคียงคอแล้วบางเอียด เปียกแล้ว
มันออกนอก มันใหญ่มาก
เรียบร้อยเปียกแจกๆแล้ว
ตากล้องตามมา
ห้องวิกถือกล้องไป
แต่ละทางที่มึงอยากพามา
เป็นไงตากล้องโอเคไหม
มึงอยากเดินไปได้เออเดินไปได้
มาได้ไหมตากล้องอ๋อชูมือ
ไปได้ไป
ตากล้องใช้วิธีดีมาก
เรียบร้อยแล้วตากล้อง
โอ้ดูไม่ทันตรงนี้ อุ้ยมึงจ้า
วิ่งออกวิ่งออกกลางเลยมั้ย
อุ้ย อุ้ยมึงจ้าตัวนี้สวยนะ ทำมือวะ ทำมือนะ
ต้องพาเรือมาเจวแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ฮัลโหลเอาพื้นนี่มึงเนี่ย มันออกทางนี้มึงจ้าทำเพื่อ โอ้โหเอฟซีเออ โอ้โห
อะไรเดี๋ยว
มาด มันฟังหมดแล้วมาดอืม อุ้ย
ลื่นก่อนสักที เอาจดเอาจด
ไม่ได้ อันนี้ไม่ยังอยู่ พาไม่มาทำไมวะ มาแล้วมึงเนี่ย
พอไม่มาติดเลยบังเอียด
เออมันได้อะไรนี่ทำไมด้วย
เออบางเอียดอยู่ไม่รู้เลย
อุ้ยอุ้ยตัวนี้อุ้ยอุ้ย ว้าวว้าวว้าว อือหือ นี่จากอะไร นั่นน่ะรู้นี่นะ
ไปไม้ตาย
คืออะไรนะ
ถึงเยี่ยมได้ หลวดเข้ามาดีเลย
เรียบร้อยเลยถ้าเข้าตรงนั้น เสร็จแล้วเรียบ
หลวดใจหายเลย
เอฟซีลุ้นเลยลุ้นตากล้องลุ้นเลย
ไปเลยตากล้องลงไปเลย
พี่ใส่เลยตากล้อง ตากล้องพี่ใส่เลย นี่ถ่ายเลยตากล้องถ่ายจากนี้ตากล้อง มาถ่ายตรงนี้เลย จับมือเลยนี่ตากล้องถ่ายถ่ายจากนี้ดี โอ้ยเนี่ยปลาอยู่นี่ตากล้อง โอ้อ
อื มเรียบร้อย
ม ตากล้อง มันไม่เข้าวิ่งกันด้วยเรา เดี๋ยวอะไรตัวอื่นเราก็นั้น เร็วแรงไงมันจ้าเนาะ
อืม
ตรงนี้เหมือนกันน่าจะมีตัวเติมมาครับตัว อ๋อนั่นน่ะ นั่นน่ะโอ้
เห็นด้วยบังเอียด
ดูไม่ทันเลย
หลวดเหมือนปลารูเลย
อืม มันจะถ้าหลักหลักไว้ตรงนั้นนะ โอ้โหโอ้ย ดู
แผวทั้งหมดนะวิ่งแผวแผวเลย
อืมวิ่งไปได้ยัง ฮะ ตัวเติบวิ่งไปไหม
ไม่เห็นตีเห็นแต่ตัวเหยียด
โอ้โหไม่ทันตัวนั้นเดียว ผิดไปท่าไหนมึงเห็นวะ เห็นมันออกน้ำเขียวเลย ไปไหนตากล้องรู้ไหม
หน้าออกกลางแล้ว
อืมแบบโร ตากล้องถ่ายจากข้างบนนั่งเดี๋ยวเป็นถ่ายทางนี้นะ อือหือ ขาบเลยพี่ โอ้โหลึกด้วยเลยนะโอ้โหพี่จ้า ลูกอะไรนี่จะหมดเลย อุ้ยเยอะไหมมึงจ่า มึงจ่าช่วยดูด้วยข้างล่างได้ไหม นี่ไง
สาวไวไวไม่ใช่ไม่ใช่ดารู
มึงไม่ ตากล้องถ่ายดีนะ โอ้ยลูกนี้เต็มหมดเลยมึงจ่ากินได้นี่
ลองเลยดิ
ไม่เอาไว้เดี๋ยวเอาปลาก่อน ตากล้องเห็นไหม ไม่วิ่งมานี่มั้งเหรอ
แล้วลงไปทำไร
โอ้ย
ไม่อาบน้ำทีกะ
อาบแล้วเลยแต่ว่าแล้วไม่ทัน อายอลังก้าว
ไปย้อมสีสีเสื้อ
จริงเหรอ พลาดเลยเนาะเอฟซีนะมังเอียด
อืม
ว้านู่นผมขึ้นมาวิ่งไปทางนู้น โอ้ ที่ใส่ก็ไม่มี ตากล้องกันไปที่ไหนมา ไป
เอาขวดก่อนไป
เดี๋ยวเราลงไปเลยกันล่าง ตากล้อง มาเร็วออกมาเงียบแล้วเอาจริงนะมึง ตากล้องตามมา
หัวดังอยู่เนาะ
ดังอยู่เลยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ไม่หรอกพี่
ที่ ที่ โด
อืม
เข้ามาทีเดียวตั้งเฮ้ยพวกมันมาเลยนะตู้
บังมานั่นน่ะตัวใหญ่เราโย่น่าพัดได้เรา
โว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยากล่างพี่เงา
พัดได้เราผมเห็นพัดนี่ตัวใหญ่พี่
นี่ก็ดักเอ้ยนี่ดักเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่เรามา มันอุ้ย โอ้หลอกไปแล้ว
อืม ลวด
ฉันจับคนนั้น เราไปจับปลาที่บ้านมีความละเอียดอุ้ย
ก็ไปนะ
อุ้ยมึงมาตัวนี้อุ้ยจ่าเห็นหรือยัง
ไปเร็ว
อุ้ยออกมาแล้วตัวนี้มึงจ่า
เลยดิเลยที่ได้ไหม
ว้า
ไปเลยตากล้อง
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวติดแล้วนะ
อุ้ย
ตากล้องติดรุมอยู่แล้ว
เออแต่ต้องเงินก่อนนี่เนี่ยเจอเจอตัวนี้มึงใจเดินมา
วิ่งได้ไหมไม่เดิน
อืมออกหมด
อืม
ออกหมด
เลย
เอาหน่อย
เลยปล่อยปลาหมด
เรียบร้อยตักตัวนี้ตัวนู้นวิ่ง อืม
ไม่เดินแล้ววิ่งได้ไหมมึงเนี่ย
อย่าวิ่งนะเดี๋ยวอันนู้นมันหลุด
โอ้เดินไปนะ
เอาตัวนี้ก่อน
ตาหลับมาเลยตัว
ตัวนู้นวิ่งควางไปไปเลย แต่ก็ใส่ตรงไว้ก่อนเอามึงจ้า ละ
แต่ยังดูถุง
เดี๋ยวใส่ตรงไหมให้ดู เป็นคน ตากล้อง
ลวดลวด จุดก็อะไรไป
เราลงทางนี้เลย
อืม
เพราะเราอุ๊ย
เดี๋ยวก็ดูในเพจกันเดี๋ยว
เราให้บังหมัดบายใจไม่ ตรงไหนที่เงียบไล่จริงบังหมัดไล่จริงไม่ได้นะ แต่กล้องเดินทางนี้ได้ไหม โอ้ตากล้องตัวแก ดูตัวแกเริ่มจ้า
โอเคนี่ส่วนมากมันจะหลวดเลย
นั่นน่ะแกไหมมึงจ้า
เห็นไหมเนี่ยติดเลยเลย
แกไหมเลยไหม
อืม
ว้าวมาเป็นซีนมึงโจ มึงโจ มึงวิ่ง ไปขึ้นมึงมาด มึงโจ
โอ้จริง
วิ่งไปเต้น วิ่ง วิ่งมึงโจ
ว้า
มึงมาด
มาดบังเอียดอวดไปแล้ว
ไปเต้น ทุกคนมึงพลิกเห็นไหม
เห็น
เห็นไปเต้นไหม ไปเต้นโอ้โหวิ่ง
ถึงไงดูนะตัว
ดูดูตากล้องถ่ายเลย ถ่ายกล้องถ่ายอือ โอ้โห ใส่ไปก่อน ไม่มีที่อยู่แล้วพี่อยู่โอ้ เหลืองจ้อยเหลืองจ้า เห็นไหมตากล้อง
เห็น
ตากล้องเหลืองจ้อยดู อืม
ไปไปเอาขวดใส่เนี่ยเปล่า
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนได้ได้ บอกแล้ว ตากล้องไปหาที่ใส่ก่อนนะแล้วก็บังพริก ก็ คัดไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิดคลิปทีเดียว ทุกคนเก็บแต้มแล้ว ย้อย้อเลยทุกคน เลเขาเอง ไม่อยากกินแรง
อันมาดี
ดีเอานั้นน่ะไปแล้วไง ก็เติบไปได้ยัง
นั่นน่ะโอ้ยตัวเติบนี่
มันนอ เป็นไง บอกโอ้ยังเลยมั้งจ้าเอา
เอ้าดิ้นอยู่แล้วมึงเหยียดนู่
เอาตัวนี้ยังเลย ตัวนี้ปล่อยให้มันสู่ธรรมชาติไม่ใหญ่แรง
อืม
ได้อยู่หมดแล้วโอเค
อืม
เงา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  เงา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  วิ่งอันเดียวหมดบ่อยาวๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เปิดซื้อ